สวัสดีวันนี้วันอาทิตย์ อยู่ๆเราก็รีบออกจากบ้านมาเพราะว่ามีคนอยากเลี้ยงติ่มซำเรานะครับเราอยู่ที่ติ่มซำแถวอุดมสุขนะ ก็ไม่ได้ร้านละเท่าไหร่ มามอไซค์หัวกระเซานิดหน่อยเดี๋ยวดูดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง ติ่มซำที่นี่ราคาสามสิบบาททุกอย่างเลยนะโอ้โหแบบว่า นี่น้ำจิ้มก่อนเลย
โสดละมั้ง
นี่เขามีมีผักสดให้ด้วยนะ ขอท่าป่ะสั่งข้าวผัดไปแล้วข้าวผัดไปแล้ว
มันคือประจ่าง
เอา คุณนึกว่าข้าวผัด โอเค โง่เลยกู มาแล้วความทุ่มท่วมมันเลยนะจ๊ะกูเตะกูเตะ กระดูกหมูโอ้ย
มันคือกระดูกหมูตุ๋นยาจีน
น่ากิน
เตะ
มันน่ากินเนาะ ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อนแล้วกูเตะ ไม่หอมมากเลยอ่ะต้องใส่กับซอสที่เขาให้มาดู อืม น่าจะเป็นซีอิ๊วดำ
น่าจะชอบกินน้ำส้มนะ
อืมน้ำส้มหน่อยแจ่มเลย มาแล้วอันนี้อะไรจีบกุ้ง นี่ฮะเก๋า ปูเทียมขนมจีบกุ้งโอ้บรอกโคลี่เพียบ นี่คุณรู้ว่าข้าวผัด บะจ่างเวน โอ้เยอะมากเลยอ่ะอลังการงานสร้าง อันนี้ชุดแรกสิบเข่งแถมหนึ่งเข่ง อันนี้อะไร
ขนมจีบกุ้งมั้ง
กุ้งอ่ะระวังร้อน
นี่เป็นส่งอ่ะ
อืม อืม ร้อน
มันคือที่ต้มตุ๋นยาจีน
ถ้าทางสิบจะไม่พอ เก๋าข้างในเป็นกุ้งมั้ง กินฮะเก๋า วับแวบเข้าไป ก็ ช่วยหน่อย โอ้ เฮ้ยลืมไข่แดง ไม่ลืมไข่เค็มบรอกโคลี่ อืม อืมมาก กุ้งเหรอโอ้ยหัวกุ้ง แจ่มเลยอ่ะ มันกุ้งอ่ะโอ้ย ชนกับปูจ๋า จ๋าปูจ๋า อืม ปูจ๋าดี อืมที่มันกระต่ายเลย หมดเรียบร้อยทุกอย่าง แรม เจ้ามือเลี้ยงถูกจังวะสี่ร้อยกว่าบาท ถล่มร้อยไปหน่อยวะ เจ้ามือแม่งเลี้ยงโคตรถูกเลยสี่ร้อยกว่าบาทโอ้โห เจ้ามือเลี้ยงถูกมากสี่ร้อยกว่าบาท ทำไมเราไม่ต่อสักชุดวะมิน
กินต่อดิ
เราไม่ต่อสักชุดหนึ่งวะสี่ร้อยกว่าบาทถูกมากโอ้โหเซ็งเลยแต่ได้กินฟรีทั้งทีสี่ร้อยกว่าบาทเอง ไปต่อ